อันนี้ภายในปราสาทนะคะ น่าจะเป็น ศิวลึงนะคะ แล้วก็อันนี้หน้าบันนะคะ อันนี้หน้าบันของปราสาทนะคะ ซึ่งหน้าบันตัวจริงอยู่ที่ สถานที่บริการข้อมูลนะคะของปราสาทสะเดาะก๊อกธมตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
ไม่น้องไม่ชอบถ่ายรูป
โอ้ อันนี้เป็นฐานเก่า อันนี้เป็นฐานของเก่าเลย ที่ประกอบพิธีกรรมเนาะ สวยนะ สวยนะ ถือว่า location สวยนะ มองขึ้นมานี่บนเขาสวย
นั่งตรงเถาวัลย์นั่นจะได้ตกกันเลยทีเดียว
อันนี้เป็นดอกมีต้นดอกไม้นะคะ ประดับอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด
เขาดูหน่อยไม่รู้อะไร
นี่เป็นเงินในฐานค่ะ อันนี้จะเป็นศิวลึงน่าจะเป็นยอดนะคะ ยอด
ย้อนแสง
เจ๊มาถ่ายวิดีโอให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเดินรอบ